ทั่วโลกนะฮะ ซึ่ง Google เองก็ถือว่าในช่วงที่ผ่านมา ค่อนข้างจะดูเหมือนตามไม่ทันนะฮะนะในมุมมองของคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมนะฮะจะรู้สึกว่าหุ้น
ใช่
Google ก็กำลังได้รับผลกระทบจากการที่คนไปคุยกับ ChatGPT มากขึ้นนะฮะคุณคนไปคุยกับแชทบอทค่ายอื่นๆมากขึ้น แล้วก็เวลาจะค้นหาอะไรใน Search Engine อย่าง Google เนี่ยคนก็ไม่ได้ไม่ได้ค้นหาเหมือนเดิมนะฮะมันก็มีกระแสข่าวออกมาเมื่อประมาณสักเดือนที่ผ่านมาเนี่ย จำนวนคน Search Google เหมือนกับลดลงเพราะว่า
ครับ
ไปใช้แชทบอทจะหาข้อมูลอะไรต่างๆก็ไปถามแชทบอทนะ งั้นสถานการณ์โดยโดยรวมของ Google เนี่ย ก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยจะดูมีความหวังมากเท่าไหร่นะฮะ นะฮะหุ้นก็ค่อนข้างตกนะฮะทีนี้เมื่อสามวันที่ผ่านมา Google ก็เปิดตัวฟีเจอร์เกี่ยวกับ เอ ไอ นะฮะก็เรียกว่า เอ ไอ ก็ยังเป็นพระเอกนะฮะเป็นเป็นเรื่องสำคัญเป็นกลยุทธ์สำคัญของ Google นะฮะ ก็เปิดออกมาจริงๆหลายเรื่องนะฮะเป็นสิบหัวข้อนะฮะแต่ว่าผมเองคงจะคัดเลือกหัวข้อที่ผมคิดว่ามันมีความสำคัญนะฮะที่มันจะมีผลต่อทั้งผู้ใช้แล้วก็ผู้ประกอบการต่างๆนะฮะทั้งประเทศไทยทั้งต่างประเทศนะฮะ นะครับ ก็การเปิดตัวครั้งนี้ก็คนที่ถือว่ารอคอยนะก็ถือว่าไม่ผิดหวังนะฮะไม่ผิดหวังเขาก็ยอมรับว่าเอ่อ Google เหมือนปล่อยเทคโนโลยีหนักนะฮะออกมานะครับทำให้หลังจากการเปิดตัวนะฮะวันต่อมาหุ้นของ Google ขึ้นไป สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วพี่จิระ ก็ถือว่าเยอะมากนะครับเพราะว่าบริษัทใหญ่ขนาดนี้หุ้นขึ้นจากการแถลงข่าวอันหนึ่งเนี่ยก็ถือว่ามีมีนัยสำคัญนะ นะครับทีนี้ เรื่องแรกนะฮะที่ Google เปิดตัวก็คือตัวโมเดล เอ ไอ ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะชื่อว่า Gemini สองจุดห้า นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวสมมติถ้าเกิดเราดูบริษัทรถยนต์เนี่ย บริษัทรถยนต์ก็จะพยายามคิดค้นเครื่องยนต์ตัวใหม่ใช่ไหมฮะที่มีประสิทธิภาพที่มีความแรงออกมาเรื่อยๆ ตัวโมเดลหรือว่ามันสมองของ เอ ไอ เนี่ยคือบริษัทค่ายใหญ่ๆก็พยายามพัฒนากันอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างบริษัท OpenAI ของ ChatGPT เนี่ย ก็มีการออกไอตัวโมเดล เอ ไอ ตัวใหม่ๆเวอร์ชันใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะฮะ นะฮะของค่าย Elon Musk ก็มีชื่อ Grok นะฮะอันนี้ก็มีแบบเหมือนแต่ละคนก็ออกอาวุธกันมา ล่าสุด Google เปิด Gemini สองจุดห้า นะครับซึ่งตัวนี้เป็นโมเดล เอ ไอ ที่ถือว่ามีความฉลาดนะฮะเหนือชั้นนะฮะไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะงั้นคู่แข่งก็ต้องแบบ กระพริบตาไม่ได้ว่าโมเดลตัวนี้จะถือเป็น มันสมองนะฮะ เทคโนโลยีทางด้าน เอ ไอ ของ Google ที่จะนำไปใช้ในบริการต่างๆของ Google นะฮะ